ฮนาดูเซต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป้ครับ
บัมครับ อืม
Reaction Trailer โอเคโหช่วงนี้จัดหนัก
ครับ
จัดเต็มเพราะว่าเขามีมาให้ดูเยอะเหลือเกิน
อืม
เราก็ตามเข้าไป มีให้ดูจะไม่ดูได้อย่างไร เรื่องนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นใช้ได้
ครับ
Venom Let There Be Carnage โอ้โห
อืม
VENOM ภาคสอง
ครับ
มาแล้วตัวอย่าง ผมอัปเดตไปในแฟนเพจ Facebook แล้วด้วย และเขียนบอกไปแล้วว่ายังไม่ดู
อืม
มารอดูวันนี้
ครับ
<laughs> รอรอดูสด พร้อมถ่ายคลิปไปด้วย เออ
อืม
จะได้ reaction กันแบบสดสุดขีดกันไปเลย เออ Carnage เนี่ยผมพอรู้มาบ้างอยู่แล้ว ใน comic มันเป็นตัวแดงๆ
อืม อืม
เป็นไอไอตัวปรสิตเนี่ย มันเป็น symbiote
อืม
มันเหมือนเป็นปรสิตจากต่างดาวที่มาเกาะร่างกายมนุษย์เนี่ย แล้วก็ถึงเป็นไอ
ครับ
VENOM ภาคแรก
อืม
Carnage เนี่ยเราก็ไม่รู้มันจะมาอะไรยังไง
อืม
แต่ใน comic เนี่ยเป็นแบบสีแดง
อืม อืม อืม
โหดร้ายลุงลังกันมาเลย Carnage เนี่ยมันแปลว่าเหมือนแบบการแบบสังหารหมู่
อืม
การแบบฆ่ายกครัว การแบบโหดร้าย
ครับ
ที่แบบโอ้โหฆ่าแบบฆ่าตายไปหมดเลย คือแบบดุดันมาก
อืม
ฆาตกรรมหมู่
อืม
สังหารหมู่ มันแปลว่า Carnage
อืม
ทีเนี้ย Marvel Comic Book เนี่ยเขาเลยเอาคำนี้มาเล่น มาเป็นแบบมามาดัดเป็นมุกมาเป็นให้เป็นชื่อผู้ร้ายไปเลยดีกว่า
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่า มันโหด
ครับ
มันดุ
อืม
ก็ตั้งชื่อว่า Carnage
อืม
ซะเลย เออ เหมือน Venom เนี่ยก็เล่นมุก Venom มันแปลว่าพิษ
ครับ
พิษงู
อืม
พิษแมงมุม
อืม อืม
เออ เป็นพิษจากสัตว์จากแมลง เออเขาเรียก Venom
อืม
และเท่าที่ผมรู้ comic มาเนี่ยมันมีตัวแบบลูกๆของมันด้วย อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังนะ
อืม
อันนี้พูดถึง comic book ชื่อแบบ
อืม อืม
Toxin อย่างเงี้ยก็มี ก็แปลว่าพิษเหมือนกัน
อืมสายพิษหมดเลย
เออ อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะตั้งชื่อให้มันแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เออเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่า
อืม
Carnage แปลว่าอะไรเนี่ย ศัพท์ตรงๆมันเนี่ยมันแปลอีกความหมายหนึ่งเลย มันแปลว่าแบบการสังหารหมู่ การฆาตกรรมหมู่
อืม
การแบบฆ่ายกครัวอย่างเงี้ย เออ แบบรุนแรงโหดร้าย เขาเลยเอามาตั้งเป็นชื่อภาคเลยว่า เดี๋ยวได้เจอกันแน่ๆ Venom กับ Carnage ภาคนี้นะครับ
อืม
ภาคสอง อันนี้เป็น Marvel ก็จริง แต่ว่า Sony
ครับ
ไม่ใช่ เอ็ม ซี ยู
อ่า
โอเค ดูจบเดี๋ยวเมาส์กัน หนึ่ง สอง สาม go โอ้โห มาแล้วโว้ย เฮ้ย นาว ห้ามกินคน
เนี่ย
<laughs> เขามีกฎกติกาของบ้านเขาอยู่ เฮ้ย มีไก่ด้วยเมื่อกี้
แหม เล่นมุกเป็นปรสิตเลยนะ
เออ เหมือนเรื่องการ์ตูนญี่ปุ่นนะ
เออ
พาราไซต์ร้องเพลงด้วยเว้ย <laughs> ทำอาหารเช้า
หน้าตาเอื่อมมาก
โอ้โหดูอาหารไว้เนี่ย กินลงไหมเนี่ยโอ้โห ketchup ระเบิด yummy อร่อยสุดๆ เออแม่งบ้าดิวะ
Good evening, Eddie.
อ๋อคุณนายคุณนายเฉิน เฮ้ยทักกันแล้วเว้ย
เฮ้ย
รู้จักกันแล้วไง จากภาคหนึ่งที่เคยมาช่วยจับผู้ร้ายกินผู้ร้าย
I've been thinking about you.
นี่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 ไอตัว Woody Harrelson Carnage ชื่ออะไรวะอะไรคาสซิดี้คาสซิดี้เนี่ยจำไม่ได้ละ
Because
เอ้ยแม่งคลั่ง ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Decision
โอ้โห
never make.
เก้าโมง Daily Bugle สำนัก
We leave behind
หนังสือพิมพ์สไปเดอร์แมน
อืม
and how
เจโจนาเจมิสัน ลาเวนคลอฟ อันนี้เป็นไอแบบคุกทดลองคนเต็มเลย
คุก
For the rescuer, whoever comes.
มีตัวผู้หญิงด้วย เอ้ยตบแมงมุม
Welcome back, Eddie Brock.
เป็นแบบ symbol ปะวะฆ่าสไปเดอร์แมน
It's been a long time.
แต่ไม่ get นะว่า Carnage ในหนังอ่ะมันได้พลังมายังไงเออ
อืม
เป็นแบบมันใน comic เป็นฆาตกรนี่ไง เป็นฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
ที่เนี่ยถูกฆ่าด้วยเนี่ยถูกลมควันด้วยเนี่ย
นี่กำลังโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ
โดนสังหารประหารชีวิต
ประหารชีวิตเออ
ประหารชีวิต
Here come chaos.
แล้วเราก็ไม่ get ว่าอ้าวนี่ไง
แอบใส่ยาแน่เลย
มีเพราะอะไรก็ไม่รู้
อาจจะแอบใส่ยาเปลี่ยนบทบาท
เฮ้ยไปกินหัวเขา โอ้โหแดกฮอ
Chaos
เฮ้ยน่าดู
soon come.
โอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมือแดงๆมาแล้ว
เหมือนกันเลยปะเนี่ย
Carnage มัน
น่าจะเหมือนกันเลยป่ะอารมณ์
มันมีไอ้นี่ด้วยมันมีไอ้ใยแบบเขาเรียกไม่ใช่ใย ไอ้ปรสิตเยอะกว่าไอ้ VENOM ไง
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
We had
อ๋อนี่เขาอยากกินช็อกโกแลต
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
ไอ้ไอ้ ปรสิต
No, no, you can't eat.
จะ กินคุณนายเฉินนั่นละ
What?
คุณนายเฉินงงเลยไอ้จะแดกกูเหรอนี่ไง โอ้ขออีกรอบเว้ยโอ้โหโคตรสวยเลยไอ้นี่เขาเรียกอะไรเป็นภาพนิ่งตอนท้าย อย่างเก๋ อ่ะเหมือนเดิมขออีกรอบ <laughs> เพื่อความมันสะใจ เพราะว่าเร็วเหลือเกิน ไม่ทันจริงๆ เพราะว่านี่ดูดูครั้งแรกเลยครั้งเดียวมันเก็บไม่หมดขออีกรอบขออีกรอบ ซานฟรานซิสโกที่เดิมสะพานซานฟรานซิสโกแล้วก็นี่ชัดเจนกฎกติกาในบ้านนี้ห้ามกินคน
อืม อืม
แต่มีไก่ โอ้โห แล้วก็ไอ VENOM เขามันเลยทำทุกอย่างเปิดวิทยุร้องเพลง ทำกับข้าวทอดไข่ ร้องเพลงด้วย เอ็ดดี้แม่งบอกอะไรวะเนี่ย กูปวดหัวเหลือเกิน นี่เขาเข็นเก้าอี้ให้ด้วยนะ เข็นเก้าอี้นั่งให้ด้วยโอ้โหจะดูอาหารมันดิโอ้โห สภาพ มึงกินลงเหรอวะเนี่ยสุดยอดแล้วว่ะ ketchup ไหมนี่นะ <laughs> คือจะบีบให้ จะบีบ ketchup ให้ขวดแม่งระเบิด <laughs> ขวดพลาสติกแตก <laughs> โอ้ยเวรกรรม โซนี่โคลัมเบีย แต่ว่า ลิขสิทธิ์ของเขาเขาซื้อมาคุณเฉินสวัสดีครับ
Good evening, Eddie. Evening, Venom.
สวัสดี VENOM เขาทักกันแล้วเขาทักกันเขารู้จักกันละ
อื ม คุยกันคุยกันโดยตรง
คุยกันละเออ
Missus Chen. He says hi.
อ๋อ เข้าใจละ เอ็ดดี้อ่ะบอกคุณนายเฉินว่าคุณนายเฉินครับ VENOM ฝากสวัสดี
อ๋อแสดงไม่ได้คุยกันโดยตรง
เสียงอ่ะ
คุยผ่าน
ที่เราได้ยินน่ะคือเสียงที่ VENOM คุยกับเอ็ดดี้
ครับ
เอ็ดดี้ได้ยิน
คนเดียว
คนเดียว มันเป็นเสียงที่แบบคุยผ่านสมองของเอ็ดดี้เออแต่ว่าไอ้สายเสยที่มันโบกมือทักทายเห็น
อืมอืมอืม เห็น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 แต่ไม่ได้ยินเสียงพูด
คุณนายเฉินเห็น เอออันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบจับต้องได้
อืม
เห็นแน่นอนแต่เสียงพูดเนี่ยคุยผ่านเอ็ดดี้
พระเอกต้องคุยแปลให้อีกทีหนึ่งเออสื่อสารให้อีกที
สื่อสารให้โอเคเข้าใจแล้วโอเคโอเค Cletus Kasady
อื
เห็นชื่อแล้ว
ม
Daily Bugle อันเนี้ยคือหนังสือพิมพ์ สำนักพิมพ์ของเจโจนาเจมิสันน่ะเป็นบก
อืมอืม ครับ อืมอืม
อยู่เลย
อืม
โชว์ให้เห็นว่าเฮ้ย จักรวาลนี้ของโซนี่มีนะเว้ย
อ่า
มี Daily Bugle นะเว้ยแล้วก็นี่ไงบอกชื่อฆาตกรแล้ว Woody Harrelson นี่ก็ดังมากเล่นเยอะหลายเรื่องผมชอบเล่นในไอ้ Planet of the Apes
อืม
ไอ้ยุคหลังอ่ะก็เล่นเออแล้วก็สมัยเก่าๆเลยนะหนังเก่าๆเลยนะที่ผมชอบมากๆนะนี่ Natural Born Killer คือแบบโอ้โหโหดเลยเป็นฆาตกรแบบดุเลยคือเขาเล่นในหลากหลายแนวแล้วก็เล่นหนังเยอะมาก
อืม อืมอืม
Woody Harrelson นี่ดังมากเล่นใน Hunger Game ด้วยเล่นอะไรเล่นเยอะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องในเล่นเป็นชื่อว่า Cletus Cletus Kasady Kasady
อืม
เป็นชื่อตรงกับใน comic เลยเป๊ะๆเลยเออ
Behind.
อันนี้แฟนเก่าเออกลับมาเล่นด้วยไว้ภาคนี้
Leave.
นี่ลาเวนครอฟนี่ไงมีโอ้โหเต็มเลย
Waiting
อันนี้เหมือนอีกคนหนึ่งเนอะเอ้ยมันอีกตัวหนึ่งว่ะผู้หญิงเว้ยตามันแปลกๆกว่าสีตาไอ้นี่อาจจะมีพลังพลังก็ได้ไม่แน่มีคนหนึ่งเว้ย
อืม อืมอืม
น่าจะเป็นคนใน
Darkness.
comic book เราไม่รู้จัก
Rescue.
นี่แมงปีนนี่ตบแมงมุมเนี่ย มันเป็น symbol หรือมันเป็นอะไรวะมันเหมือนทำให้คนดูเห็นเหมือนกันนะว่านี่นะไอ้แมงมุมฆ่าแมงมุมทิ้งเว้ยใน
อืม
trailer เอาเหมือนรู้จักกันด้วย คิดถึงเอ็ดดี้บล็อกมากไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาจจะเป็นเขาแต่ก่อนเขาเป็นนักข่าวไงอาจจะเคยทำของทำข่าวของฆาตกรคนนี้ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยฉีดฉีดยาเข้าตัวแล้วประหารแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ตาย โอ้โห แม่งแปลงร่างโชว์เลยซีนเมื่อกี้ อันนี้จะมากินหัวเขาทำไมเนี่ยนี่ไงผู้หญิงคนเมื่อกี้
อืม
เหมือนมีพลังเลยมันเป็นเหมือนแบบ เปล่งออร่าอะไรมาไม่รู้นะ
อื
เออว่ะ
ม
ไอ้นี่ปลิวเลยกระดงกระดาษปลิวเลยเอ้ยตัวนี้ไม่แน่อาจจะมีบทอีกคนหนึ่งด้วยในเรื่องเออ Chaos soon to come ชอบพูดบ่อยเว้ยความแบบโกลาหลอลมาน แล้วก็มาละเปิดตัวมือก่อนสีเขาโทนสีก็ต้องไม่เหมือนไอ้ VENOM ไอ้
อืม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 
VENOM เขาดำ ไอ้นี่เขาแดง แล้วก็มีไอ้ผมก็เรียกไม่ถูกสายเรียกอะไรดีวะ
อืม
สายระโยงระยางเหรอ สายแบบ symbiote ที่มันพุ่งออกมาเนี่ย ดีไซน์มันจะไม่เหมือนกับ VENOM ซะทีเดียว และก็ถ้าเทียบกับในของเล่นนะ ผมเทียบกับ action figure และก็เทียบกับใน comic เนี่ย ค่อนข้างดีไซน์ดีตัวมันจะเล็กกว่าเห็นไหมอ่า
อืม อื ม
VENOM เนี่ยมันจะแบบล่ำๆ
อ่าตัวใหญ่ใช่
ถึกๆหน่อย
อันนี้ดูผิวกว่านิดนึง
หนาๆไอ้ Carnage เนี่ยเพรียวกว่ากล้ามเกลิ้มเนี่ยเข้าตัวกว่า
ดูเพียวดูเพียวกว่า แต่ว่า แต่สายอะไรเนี่ยเยอะกว่า
สายระยงระยางเยอะกว่า แล้วก็เหมือนพื้นผิวอะ texture จะไม่เรียบเหมือนของ VENOM
อืมไม่ค่อยนิ่งนะอ่า
VENOM มันจะเรียบๆ เงาเงามันมันๆ ไอ้นี่มันจะเหมือนกล้ามเนื้ออ่ามันจะเหมือนเหมือนไททัน
อืม เป็นเป็นมัสเซิลอ่า
<laughs> เหมือนยักษ์ไททัน มันเหมือนแบบเห็นกล้ามเนื้อเลยโหยดีไซน์เท่ว่ะ ดีกว่าที่คิดเว้ย เออ โอ้โห เท่เท่เท่บอกเลยเฟี้ยว น่าดูกว่าที่คิด เยอะ <laughs> โหแล้วแม่งสู้ เอ้ยแต่ภาคหนึ่งมันก็สู้กับไอตัวแบบนี้นะ ไอตัวสีเทา ผมจำชื่อของภาคแรกไม่ได้แล้ว ไอตัวผู้ร้ายอ่ะ
อืม
มันเหมือนกันเลย มันเหมือน VENOM ตีกันเองสองตัว แล้วมันเป็นสีเทาของภาคหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันมีชื่อใน comic ด้วยลืมไปแล้ว
Yet.
นี่ไงเขาบอกว่าช็อกโกแลตยังไม่มาส่งนะคะ
What?
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าตกลงกันไว้แล้ว ไอไอตัวไอ VENOM ชอบกินแหงเลย อ๋อเขาเลยขู่คุณนายเฉินเขาขู่อะไรยังไงถ้าของมันมาส่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะเลิกปกป้องร้านฉันหรือไงเออไอ VENOM ก็เลยพูดเลย
To eat, Missus Chen? No.
เราจะกิน คุณนายเฉินกันเลยไหมเอ็ดดี้ไอเอ็ดดี้ no โตตกใจ คุณนายเฉินน่ะไม่ได้ยินเสียง
อืมอืม
VENOM
No, you cannot eat, Missus
ออกเขามาทวนคำเอ็ดดี้เขามาทวนคำว่าไม่ได้นะนาย แกจะกินคุณนายเฉินเนี่ย ไม่ได้นะโว้ย คุณนายเฉินนี่เลยตกใจฮะอะไรวะ <laughs> พอมาได้ยินรอบที่เอ็ดดี้พูดก็บอกกับ VENOM โอ้โห
นี่นี่นี่
โคตรเท่
โชว์เต็มเต็ม
เออแล้วก็ตาจะไม่เหมือน VENOM เท่าไหร่
อืม
ไอเขาเรียกอะไรขอบตาเหรอเบ้าตาเนี่ยมันเป็นแบบหยักๆเออเออ
อืมอืมอืม
VENOM มันจะเป็นแบบมันมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีจุดแตกต่างพอสมควร
อืมอืม
คือจะแยกออกว่า VENOM คือตัวนี้ Carnage คือตัวนี้จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ไอตัวผู้ร้ายของภาคหนึ่งอ่ะของเวอร์ชันหนังนะพูดถึงเวอร์ชันหนัง ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันเหมือน VENOM เลย
อืม
มันแยกไม่ออก มันไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย แม่งเป็นตัวไหน
ครับ
และฉากต่อสู้อ่ะมันมืดของภาคหนึ่งอ่ะตอนมันตีกันอ่ะงง
อืม
ไม่รู้ไอ้นี่แม่งผู้ร้ายหรือว่าพระเอกแม่งอะไรมันตีเละเทะหมดเลยเออ แต่ว่า Carnage เนี่ยผมชอบตั้งแต่ของเล่นแล้วตั้งแต่ action figure แล้ว แล้วก็ตั้งแต่ใน comic book แล้วมันเท่ มันเป็นสีแดงๆ
อืม
คาดดำๆ แล้วก็แบบมันเฟี้ยวอ่ะมันเออมันเท่ โอ้โห แล้วแบบเฮ้ยหนังแม่งทำ ซี จี ดีอยู่ที่คิดเว้ย Carnage เว้ย Only in movie theater เข้าโรงเท่านั้น สามมิติด้วยเว้ย
อืม
เรียวดี ทรี ดี แล้วก็ IMAX เออ โอ้โห ในรูปตอนจบแม่งโคตรเท่ Tom Hardy อันนี้พระเอก เอ็ดดี้ เอ็ดดี้บล็อก Woody Harrelson อันนี้ Cletus Kasady แคสซิดี้ คาสซิดี้ ไม่รู้ออกเสียงไงเหมือนกันไม่แน่ใจ เออ โอ้โห น่าดูมาก
ครับ
ภาคหนึ่งผมประมาณนึง
อืม
ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ก็ชอบในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบสุดอะ
ไม่ไม่ไม่สุดจริงๆไม่สุดจริงๆรู้สึกเหมือนกัน
ไม่พีค ไม่พีค ไม่สุดมุกมันก็ก็พอไหว
ครับ
แต่มันก็ไม่ไม่สุด
อืม
ฉากแอคชั่นก็ดีนะ แต่ก็ไม่สุด
อืม
แล้วแม่งมืดที่เป่งในภาคแรก
อืม
โคตรมืดเลยตอนสู้กันแม่งโคตรแม่งมืดมาก แต่ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ ดีทรงดีไซน์ VENOM ภาคหนึ่งเนี่ย เออสวยงามดี ใช้ได้เลยเออ แต่จริงใจจริงๆ ลึกๆของผมเนี่ย ผมอยากดู VENOM อ่ะ เวอร์ชั่นของเควินไฟกี้
อืม
แต่มันไม่ได้
ไม่ได้ละเออ
ลิขสิทธิ์เขาเป็นของโซนี่
ครับ
ก็เอากลับมาไม่ได้ละ คือได้ยืมทอมฮอลแลนด์กลับมาใน เอ็ม ซี ยู เนี่ย ก็บุญละ
อืม
<laughs> คำนี้ ก็บุญโขละ
อืม
ที่ได้เอาสไปเดอร์แมนมาร่วมทีม Avengers ได้เนี่ย
อืม อืม
ก็ถือว่าเราเนี่ยก็โชคดีมากแล้ว แต่ผมเนี่ยอยากดู VENOM เวอร์ชั่นที่เควินไฟกี้เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย
อืม
อดละ ความฝันนี้พังทลายจบลงแล้ว เพราะว่าโซนี่เนี่ยเขาไม่ปล่อยง่ายๆ
อืม
นี่เขาสร้างแบบจักรวาลของเขาเองเรียบร้อยแล้วมันมีไอ้นี่อีกตัวอีกเรื่องมาอีกเรื่องนึง ไอ้นี่จาเร็ดเลโตโมเบียส
อื
มอร์เบียส
ม
แวมไพร์
ครับ
ผีดูดเลือด
อืม
อีกหนึ่งตัว นี่ก็จักรวาลของเขาของโซนี่เขาทำซึ่งอันนั้นงง เพราะตอนจบของ trailer อันนี้พูดถึงมอร์เบียสนะ พูดถึงอีกเรื่องนึง พูดถึงไอ้แวมไพร์ตอนจบของ trailer นั้นน่ะ มันมีวัลเชอร์
อืมอืม
ไมเคิลคีตัน
อืม
ไอ้ผู้ร้ายของสไปเดอร์แมน
อ่า
เอ็ม ซี ยู
ครับ
Homecoming
อืมตัวอีกานะ
อีแรง
เอออ๋อตัวอีแรง
เออ มาโผล่
อืม
ในท้าย trailer มอร์เบียส
อื
ผมก็งงว่าอ้าว
ม
สรุปไอ้ดีลอะสัญญาที่แม่งทำกันล่าสุดอะผมว่ามันต้องมีอะไรตกลงคุยกันนะมากกว่าที่เรารู้ เออ มันอันนี้ผมเดานะ เข้ามโนแลนด์แล้วนะครับ มโนแลนด์ ดินแดนมโน ผมเดาว่าฝั่งโซนี่คุยกับไฟกี้ว่า โอเค เรายอมให้คุณเนี่ย เอาสไปเดอร์แมนเนี่ยไปใช้ต่อได้
อืม
ไม่มีปัญหา แต่ทีเนี้ยตัวร้ายที่คุณสร้างขึ้นมา ขอยืมหน่อย
อืม
ขอยืมอีแรง
เอามาเหมือนกันอืม
ของคุณ มาโผล่ในหนังของอีชั้นหน่อย เออ แลกกัน
ครับ
และในอนาคตเนี่ย ผมเดาเลยว่าสไปเดอร์แมนเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์เนี่ย มีสิทธิ์สู้กับไอ้ VENOM นี่แหละ
อืม
เวอร์ชัน Tom Hardy นี่แหละ ทอมกับทอม สู้กัน
<laughs> ทำพันแหละ
ทอมฮอลแลนด์กับ Tom Hardy
อืมอืม
ทอมเอชเจอกับทอมเอช
อืม อืม
ผมว่ามีสิทธิ์ได้ดู
อืม
อันนี้เดานะครับ เดามโนแลนด์ เพราะว่าด้วยสัญญาด้วยอะไรเนี่ยผมว่าไอ้ VENOM เนี่ยมันมีหลายข่าวลือมาบอกว่าภาคเนี้ยเขาจะนับให้เป็นแบบ เอ็ม ซี ยู ไหมอยู่ในจักรวาลเดียวกันไหมผมว่าไม่ใช่
อืมอืมอืม
และเท่าไปเหมือนเหมือนอ่านข่าวผ่านๆตามาเหมือนผู้กำกับเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วด้วยว่าไม่ไม่เกี่ยว
อืม
คนละจักรวาลแยกกัน VENOM เขาก็เขาก็ VENOM ของเขาเออ เอ็ม ซี ยู ก็ เอ็ม ซี ยู มันไม่เกี่ยวกันเออแต่ทีเนี้ยมันอาจจะมี เออแล้วก็ในตัวอย่างของมอร์เบียสอะที่เป็นแวมไพร์อะมันจะมี ซีนกำแพงแล้วมันจะมีโปสเตอร์อะ แปะอยู่ตรงกำแพงแม่งเห็นสไปเดอร์แมนด้วย
อื
แต่ไม่ใช่เวอร์ชั่นของทอมฮอลแลนด์
ม
เวอร์ชั่นของโซนี่
อืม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 
เออ เราก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปจักรวาลมอร์เบียสเนี่ยมันมีสไปเดอร์แมนป่ะวะ
อืมเขา
ในโลกเนี้ย
เขาอาจจะ universe เดียวกันอาจจะเชื่อมกันอยู่
เออ เออแล้วก็มีฉากตบแมงมุมแมงมุมเอออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออแล้วตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะไปไปเช็คข่าวกันอีกทีเหมือนเหมือนผมเคยอ่านข่าวของเมืองนอกผ่านๆมาว่า เหมือนเควินไฟกี้เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ด้วย ว่าเออในอนาคตเนี่ยไม่แน่ทอมฮอลแลนด์เนี่ยที่เล่นเป็นสไปเดอร์แมนปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ย อาจจะเป็น character เดียวของ Marvel ที่กระโดดข้าม universe ได้
ที่มาเล่นให้โซนี่ได้อืม
ใช่ แม่งอาจจะถึงขั้นนั้นเลย
ครับ
ก็ได้ และอย่าลืมว่า Spider-Man สาม
อืมอืม
ของ เอ็ม ซี ยู เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่อง Multiverse
อื
โอ้โห
ม
มันมีข่าวว่าด็อกเตอร์ออคโตพุสอ่ะจะกลับมาเล่น
อืม
ของโทบี้แม็กควายเลยนะของเก่าเลยนะ
ครับอืม
แล้วก็เจมี่ฟ็อกซ์ที่เป็นอิเล็กโตร
อ่า อ่า
ของไอแอนดรูการ์ฟิลด์
อ่าใช่
ก็จะกลับมาอีก
อื
เราก็เลยอ้าวงงละคราวนี้แม่งมึนละ
ม
และ Spider-Man สามเรา confirm ตั้งนานแล้วด้วยว่าด็อกเตอร์ไอสตีเฟนสเตรนจ์เนี่ยด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ย
อืม
เล่นด้วย
อื
เบเนดิกต์คัมเบอร์แบชเนี่ยเล่นแน่นอนเราก็เลยอ้าวแม่งจะยังไงวะ
ม อื
เพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องของโซนี่กับ
ม
Marvel Studio
ครับ
มันเดายากแล้ว
อืมอืม
เราไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแล้วแต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผม ก็อยากดู
อืม
VENOM เนี่ยปะทะสไปเดอร์แมน
อืม
อยากดู
ครับ
ยอมรับเลยว่าเออมันน่าจะเฟี้ยวว่ะ
อืม
น่าจะมันไปอีกแบบนึงอ่ะกลับมาเรื่องของเราพ
อื้ม
นจากมโนเข้าเรื่องความเป็นจริง
ครับ
ภาคนี้ได้ดูแน่นอนละ
อืม
VENOM ปะทะ Carnage โอ้โห
อืม
ตื่นเต้น <laughs> ผมบอกเลยว่าตื่นเต้นกว่าภาคหนึ่ง
ครับ
ภาคหนึ่งนี่แค่ประมาณหนึ่งเว้ยเออรับได้ก็ก็พอได้แต่ก็ไม่ได้แบบอ่ะสมมุตินะสมมุติให้คะแนนภาคหนึ่งตอนนี้เลยนะผมให้ประมาณเจ็ดอ่ะ
อืม อืม
เจ็ดเต็มสิบ
ครับ
แถวๆเนี้ยคือไม่เกินไปกว่านี้ละไม่ไม่ให้เยอะไปกว่านี้ละ อ่ะพูดถึงคะแนนให้คะแนนความ hype หน่อย คะแนนความตื่นเต้น ความ hype หลังดู trailer ว่าอยากดูหนังจริงภาคสองนี้ไหมเรื่องนี้ผมให้ที่เก้าเต็มสิบ
ครับ
ค่อนข้างอยากดู เพราะว่า Carnage เนี่ยผมชอบส่วนตัว ผมชอบ character design มัน ผมว่ามันเก๋ดี เออ คุณมาให้กี่คะแนน
เก้าครับ
เก้าเข้าไปเลย
ต้องดูเหมือนกัน
ต้องดูนะ มันมันต้องดูละ ภาคนี้ต้องบอกว่า น่าดูมาก รู้สึกจะเดือนกันยายน ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ไง ขอดู description หน่อย เราคิดถึงคุณมากๆ อันนี้น่าจะหมายถึงเอ็ดดี้กับ VENOM คิดถึงคนดู เออ ฝังเขี้ยวของคุณลงไปเลย
อืม
ในภาคใหม่ Venom Let There Be Carnage โรงหนังเท่านั้น ยี่สิบสี่
กันยาย
กันยายนนี้ โอ้โห เดือนเก้านี่แม่งมีไอ้นี่อีกเรื่องไว้ชางชี่โอ้โห
อื ม
เยิน <laughs> ยับ โอ้โห ช่องเรานี่อ้วกแตกเลย
ครับ
เดี๋ยวทำรีวิวอีกอะไร <laughs> อ่วมเลยคราวนี้
อืม
เดือนเก้านี่ตายเลย เจอทั้งชางชี่ เจอทั้ง VENOM โอ้โห แม่งบุกหนักจริงๆ ทั้ง Marvel Studio ทั้ง Sony Pictures
ทั้ง Sony Pictures
Marvel ทั้งคู่
ครับ
อ่ะ มา ลุย
ครับ
ดู <laughs> มีให้ดูก็ดู เออ
ครับ
ขอให้สถานการณ์โรงหนัง
อืม
ไทย โรงหนังของกรุงเทพ มันดีขึ้นกว่าปัจจุบันสาธุ
ครับ
ขอให้สถานการณ์ทุกอย่างเลย
อืม
ในกรุงเทพของเราเนี่ย ในประเทศไทยของเราเนี่ย
อืม
ให้มันดีขึ้น
อืม
ดีขึ้น ดีขึ้น
ขอเผื่อไปทั่วโลกเลย
ใช่ เออเพราะว่าเดือนเก้าเนี่ย
อืม
วัคซีนเราเริ่มมาแล้วด้วย
ครับ
เราเนี่ยอาจจะได้ฉีด
อืม อืมอืม
แล้วก็ได้ด้วยซ้ำเดือนสิงหาคม
อืม อืม
ก่อนดูหนังไงเออ
ครับ
สาธุ
อืม
ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกคนช่วยกัน เออ อย่างที่คุณม้ามบอก ทั่วโลกเลย
ครับ
ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
อืม
อ่ะ พูดถึงขอบคุณ พูดถึงกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe ไว้ช่องเรา โอ้โห นี่ก็เป็นพลังสำหรับเรา เหมือนกันที่ให้แบบลุย เดินหน้า ทำช่องกันต่อไป เอาวะ สู้ตาย รายได้ยังไม่มา
อ่า
รายรับยังไม่มี
ครับ
ไม่มีปัญหา
อืม
ลุยกันต่อ เพราะว่าเลขซับ เลขคนกดติดตามเนี่ยมันเดินอยู่
ครับ
มันเพิ่มทุกวันอะวันละนิดวันละหน่อย กระดึกกระดักกระดึกกระดัก เออ เห็นแล้วมันก็แบบดีใจ ลุยต่อ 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 ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์คุยกัน โห คลิปนี้เมาส์หน่อย ภาคหนึ่งดูหรือเปล่า
อืม
ภาคสอง ความไฮป์ให้กี่คะแนน
อืม
อยากดูแค่ไหน เพราะเราเนี่ยดูแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครชอบฝั่งโซนี่ไหมเออ
ครับอืม
อาจจะแบบแฟนโซนี่เลย เฮ้ยพี่ผมชอบเหมือนกัน
อืมอืม
ได้อยู่
อืม
หรือแบบคล้ายๆผมไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ <laughs> ผมเนี่ยเทไปทาง เอ็ม ซี ยู มากกว่า เออ อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว หรืออาจจะคล้ายๆผมแบบเออพี่ว่ะ คิดเหมือนพี่เลย อยากดู Venom Carnage ที่แม่งเป็นเวอร์ชั่นของเควินไฟกี้
อืม
จริงๆ
ครับ
เวอร์ชั่นแท้ๆ แต่อ่ะ มันไม่ได้ดูแล้วก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ดูเวอร์ชันนี้ไปก่อน <laughs> เขามีให้ดูก็ดูไปก่อน โอเค ใครที่ชอบช่องเรานะครับ อยากช่วยเหลือช่อง ตอนนี้มีวิธีที่ง่ายสุดขีด สอง วิธี ฟรี วิธีที่หนึ่ง แชร์คลิป แชร์ช่อง ออกไปให้เพื่อนๆแนะนำช่องเราให้เพื่อนๆของคุณคุณทุกคนที่ดูเราอยู่เนี่ยได้รู้จัก
ครับ
แนะนำช่องเราออกไปมันเป็นวิธีช่วยช่องได้แบบว่าสบายๆเลย
ครับ
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพูดถึงเรื่องฟรีใครที่เล่น Facebook ไว้อยู่แล้วฝากไปกดไลค์แฟนเพจให้หน่อยหนึ่งทีจึ๊ก ลิงก์เนี่ยอยู่ใน description ของทุกคลิปอยู่แล้วหาเจอได้อย่างง่ายดายเลย
ครับ
ใช้ชื่อเดียวกับหัวคลิปเลย P A E B U M P มีทุกอย่างที่ขวางหน้า Twitter TikTok แล้วก็ Instagram เออแต่ตอนนี้เน้น Facebook
ครับ
กับ YouTube เป็นหลักสองที่โอเคหรือใครที่เพิ่งมาจ้าเอ๋เราคลิปนี้คลิปที่หนึ่ง
อืม
เพิ่งมาเจอกันเพิ่งมารู้จักกันเลยคลิปนี้เลยเออถูกใจโอ้พี่แม่ง
ครับ
reaction เวอร์ดิเว้ย
อ่า
<laughs> ทำไมพี่แม่ง hyper ขนาดนี้วะเฮ้ยมันเป็นสไตล์ช่องเราเออถูกใจกันถูกชะตากันแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม
ครับ
Subscribe
Subscribe กด
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
แชร์ ไม่บุรี สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
Carnage ดูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.